สวัสดีครับ อยู่กับช่อง somtin chanel นะครับ เดี๋ยวคลิปนี้พาเพื่อนๆมา ทดลองขับรถตัว Isuzu นะครับ Isuzu Mu-x ตัวรุ่นใหม่นะครับ พอดีทาง Isuzu City นะครับเขา มีจัดแคมเปญให้ ทดลองขับรถใหม่นะครับ เขาก็จัดกันที่ Royal Roaster นะครับ ถ้าอ่านผิดขออภัยด้วยนี่ ก็มีการถ่ายรูปนะ เดี๋ยวเราจะ มาบอกกันนะครับว่า ก็ เดี๋ยวเราเดินเข้าไปดูในงานกันนะครับ ก็ในงานเขาก็ มีงานนะฮะ เดี๋ยวเราไปลงทะเบียนกัน ก็ ในงานนะครับ เขาก็มีคูปองแจกให้ด้วยนะครับ เป็นคูปองมูลค่า 300 บาทนะครับ เพื่อมาสั่งเครื่องดื่มภายในงานนะครับ ในร้านเนาะ แล้วเราก็ขึ้นไปรอกันข้างบน โอ้โห บรรยากาศในร้าน เลือกโต๊ะ สี่ ตัวนี้เป็นรถที่เราจะ test drive กันนะครับ ครับ โอเคนะครับ นี่จอเรือนไมล์นะฮะ ของตัว
ไปนั่งข้างหลังเดี๋ยวหนูขออนุญาตถ่ายรูปนิดนึงนะคะ
RS โอ้อันนี้เป็นหน้าจอตัวใหม่ สวยมากเลย
เดี๋ยวพี่คาดเอวด้วยนะ ถ้าเป็นคันนี้จะเป็นรุ่น RS นะคะ ตัวรุ่น RS เนี่ยก็จะมีในเรื่องของอันนี้ของพี่ขับ New ตัว Active อยู่ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
มันก็จะมีในส่วนของตัวระบบ ADAS นะคะ ที่เพิ่มเข้ามาจากตัวActive นะคะ แล้วก็ตัวกล้อง 360 องศานะคะ ตัวมุมมองกล้องเนี่ยก็คือถ้าในขณะรถจอดนิ่งอะค่ะ พี่สามารถเปิดตัวกล้อง 360 องศาได้จากตรงนี้นะคะ หรือว่าถ้าสมมติว่าไม่อยากดูเราสามารถกดปิดได้นะคะ ถ้าสมมุติว่าในขณะจอดรถอยู่เนี่ย เราก็จะเห็นมุมมองของตัวรถรอบคันในลักษณะนี้นะคะ แล้วก็ถ้าในกรณีที่พี่ขับไปด้วยความเร็วที่ไม่ถึง 30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ย ตัวกล้องก็ยังทำงานอยู่นะคะ แต่ว่าถ้าขับเกินเนี่ยก็คือตัวกล้องมันก็จะดับหน้าจอลงเนาะ อันนี้ก็คือสามารถดูมุมมองได้รอบคันเลยนะคะ อันนี้ดูข้างใต้นะคะ ข้างหน้านะคะ มุมมองรอบคัน แบบนี้เลยนะคะ ถ้าตัวรุ่น Ultimate กับรุ่น RS อะค่ะ จะได้ตัวพวงมาลัยที่เป็นพวงมาลัยไฟฟ้าเพิ่มเข้ามาด้วย นะคะ ตัวพวงมาลัยเนี่ยก็ถ้าในความเร็วรอบต่ำพวงมาลัยจะมีน้ำหนักค่อนข้างเบา แต่ถ้าสมมุติว่าพี่วิ่งด้วยความเร็วที่เร็ว รอบสูงอะไรอย่างเงี้ยค่ะระวังรถนะคะ พวงมาลัยก็จะมีน้ำหนักที่หนักขึ้นตามความเร็วที่ลูกค้าขับขี่ค่ะ เพราะว่าการตัวเรื่องระบบอะไรพวกนี้ค่ะ ที่เพิ่มจากตัวเดิมมาค่ะ ก็พวกการ ดึงพวงมาลัยคืนไปตำแหน่งเลนนะคะ ถ้าสมมุติว่าพี่ขับรถออกนอกเลน หรือว่าจะเปลี่ยนเลนแต่ว่าไม่ได้เปิดไฟเลี้ยวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตัวพวงมาลัยมันก็จะดึงกลับ เข้ามาอยู่ในเลน อันนี้มันจะทำงานควบคู่กับตัว blind spot นะคะ
อือฮึ อันนี้เราไปได้ไกลประมาณไหนยูเทิร์นหน้า
ไปยูเทิร์นหนึ่งค่ะยูเทิร์นใต้สะพานค่ะ อันนี้มันจะเป็นตัวเบรกฉุกเฉินนะคะ
โอ้โห
เป็นตัว
พ่อทดลองเขาเลย
ระบบเอ
แม่เทส
เหรอ
<laughs> เขาแล้ว
โอ้โห
ถ้าตัวเนี้ยมันจะมีตัวระบบ ADAS ค่ะ เป็นการทำงานของตัวระบบ ADAS กล้องคู่หน้าเป็นกล้องสเตอริโอนะคะ
อย่าเล่นผ ม
แล้วก็ตัวเนี้ยก็คือมันจะมีเป็นเตือนฉุกเฉิน
อ๋อแสดง
เตือนช่วยเบรก ช่วยเบรกในระยะที่กำลังจะ อยู่ในระยะที่กระชั้นชิดกับคันหน้า แต่ถ้าสมมุติว่ามันเกินการช่วยเบรกแล้วมันจะเบรกให้เลยค่ะ ตะกี้ที่พี่รู้สึกเนี่ยจะเป็นตัวเบรก ฉุกเฉินให้เลย เพราะมันอยู่ในระดับที่กระชั้นชิดที่
ครับ
กล้องมันจับว่าลูกค้าไม่สามารถที่จะเบรกได้ทัน มันก็จะช่วยเบรกให้
อืม
เดี๋ยวนี้กลับรถใต้สะพานค่ะ คนนั่งช่วยเบรกอยู่
อันนี้จะเป็นแบบสอบถามหลังไป
อันนี้
ทดลองขับใช่
ทดลองขับ
เดี๋ยวลูกค้าเร็วได้ไหม
ก็เดี๋ยวพาไปดูตัว RS อีกทีหนึ่งครับ เป็นรถ test drive นะครับ ตัวนี้ของเราเป็น สีเทาแลมโบเนาะ เป็นสีเทานะฮะ ข้างใน พวงมาลัยเบามาก อันนี้ ภายในตัวใหม่นะฮะ เครื่องเล่นตัวใหม่ เขามีบุนุ่มตรงนี้มาให้ เพิ่มเติม โอเค ต่อไปเขาก็จะมี test drive ต่อนะครับ ก็คูปองภายในงานนะ เราได้2ใบนะครับ เรา test ได้2คน เดี๋ยวเรา มาสั่งน้ำอีกรอบหนึ่ง เอาอะไรเอ่ยรอบนี้ กาแฟเป็นอะไรเอ่ย กาแฟเย็นเป็นเอสเปรสโซ่มีไหมอ่ะ ปกติกินแต่เอสเปรสโซ่มีปะกาแฟ เอาเอสเปรสโซ่เย็น เป็นอะไรนะ
จะชื่อว่าไทยสไตล์ค่ะ
อ๋อ ครับ แล้วสั่งอะไรไปบ้างแล้วเนี่ย
สั่งได้หมดเลยค่ะ
ไม่ตอนนี้เขาสั่งอะไรไปบ้างแล้ว ยัง
ยังไม่มีใครสั่ง
เหรอ ก็สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะจบเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวยังไง ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย สวัสดีครับ